มาทำเมนู มาเข้าครัวทำเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองกันค่ะเพื่อนๆแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองอ้าวต่วนทำอะไรเนาะเมนูแกงไก่นะคะ ใส่หน่อไม้ดองคั่วคั่วก่อนค่ะเพื่อนโอ้ที่ตั้งก็ไม่ถึงเนาะเพื่อนเพื่อนคั่วก่อนคั่วใส่คั่วใส่หน่อไม้ดองก่อนทีแรกแล้วก็คั่วก่อนพี่น้องหรือจะผัดก็ได้นะคะเพื่อนใครชอบน้ำมันก็ใส่น้ำมันไปหน่อยแล้วก็ผัดผัดให้มันสุกไก่สุกเสร็จแล้วเราก็มาปรุงผัดใส่กันกับหน่อไม้แล้วก็มาปรุงปรุงใส่น้ำปลารสดีอะไรก็ว่ากันไปพอสุกแล้วเราก็จะเอาน้ำใส่น้ำใส่ก่อนนะคะพอน้ำใส่มันเดือดก็ใส่ใบแมงลักเข้าไปเรียกง่ายๆก็คือผักอีตู่บ้านข่อยเด้อพี่น้องแกงอีสานบ้านเฮาเด้อแกงอีสานบ้านๆหน่อไม้ดองก็จะไม่ขาวนะคะเพราะว่าเพื่อนอัดใส่ขวดมาเพื่อนอัดใส่ขวดมาพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูนะคะแกงเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองจ้ะทำง่ายๆทำกินเองเหลือใส่ใบแมงลักพี่น้องแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปให้ช่องยายต่วนชวนกินช่องเล็กๆมาช่วยสนับสนุนหน่อยนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะ